ไม่รังเกียจน้องเลยเนาะ
ไม่อะ
อืม
ไม่คิดว่าเขาตายด้วย
อืม นอนเนี่ยเหมือนนอนคนธรรมดาใช่ไหม
ข้อที่หนึ่งผมต้องแย้งนิดนึง ในมุมแผลกดทับที่มันเป็น
หนูจะไปไหนคะ
ที่ก้นเนี่ยนะพูดกันตรงๆ
วิจะไปไหนคะ น้องมิลินจะไปไหนคะ
แผลกดทับ
จะไปไหนคะ
ขณะเดียวกันตัวแม่เนี่ยบอกว่าเริ่มกับสามีตั้งแต่เรื่องสกปรกและละเลยลูกคนนี้มาก
แม่ได้ยินเสียงอยากไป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  อ่ะ
ที่ไม่มีใครเห็นเลย ช่วงโควิดด้วยก็ไม่มีใครสนใจก็เลยปล่อยให้ร่างอยู่บนเตียงแบบนี้มา
เดี๋ยวก่อนให้คุณพ่อสตาร์ทรถเสร็จก่อนสิคะ
3-4 วัน ยังคอยเช็ดเนื้อเช็ดตัวลูกชายผมยังมีชีวิต จนกระทั่งตำรวจมาเคาะห้องจึงยอมเปิดออกมา
อ่า ให้คุณพ่อสตาร์ทรถเสร็จก่อน
ตัวแม่บอกว่าแม้ลูกชายจะสิ้นใจไปแล้วเนี่ยน้องไบร์ท
แต่ก็ยังนอนกอดศพลูกตลอดนะคะ
เปิดแอร์ให้ก่อน
ไม่ได้รู้สึกว่ารังเกียจเพราะว่าก็เหลือลูกชายแค่คนเดียว แล้วก็ไม่มีเงินเลย ก็เลยต้องเก็บศพลูกเอาไว้ในห้อง
ดูพี่มโชคพอกันเลย
ดูเหมือนว่าจะเคยเกิดกรณีที่เฝ้าศพมาแล้วเมื่อปี 62 ใช่ไหมตัวแม่เองก็ยอมรับใช่ไหม
ตอนนั้นก็เป็นข่าวนะคะข่าวใหญ่อยู่เหมือนกันค่ะที่นครนายกคือหลัง